เลาะชมท่านผู้ชมอยู่ที่คำสะโนดเนาะเพิ่นขายเครื่องขาย,ยัางไงเเครื่องแบบนี้ก็มีเห็นแต่ในโทรรัตนท่ทานผู้ชมเสื้อผอเสื้อผ้ามีมดเลย250บาท350บาทมีมดนัไนไม่เจ โดยโดยโดยเออหมวกห,หมุ่มีหมดเลยค่ะผู้ชมอ่าค่ะโอ้ผู้เอาบัตรคิวค่ะผู้ชมเลาะมาแล้วก็พากันไปเอาบัตรคิวเนาะก่อนจะเข้าคำสนุดต้องมาเอาบัตรคิวทุกคนทุกทา่านนั่นคือปลายทางเข้าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาละนะทางนี้เอาบัตรคิวค่ะ บารคิวบารคิวบารคิวค่ะว่าผู้เฒ่าเนี่ยบ่มากเพราะเป็นย่งแต่ราคนสินย่งไดไว้ซ้ำห่อไหเป็นมากค่ะความต้องการการแสน ว่าขวที่จริงมันต้างาเอลามือนานมากม่ลงตั้งีเ่ะเด้อเป็นยาเขาทั้งตีมาดูอยู่บ่มาดูมายู่ว่าดูคอยมากเอาบัตรคิวว่เอาบัตรเอาบัตรคิวโดยเขาใจละลายโดยโดยรับบัตรคิวรับบัตรคิว รับบารคิวกัมาก,ก็ตอนนี้แหละทีมงานมากทำการอะอยู่ทางหลางชาวยูท่านผู้ชมเว้ยชาวยูรามาตามตัวหนังสือป้ายเพื่อนสั่งบอกนี่เลยเพราะว่าตัวไทยกับตัวลาเขาก็อ่านเข้าใจกันเนาะเนียมห็น่าวๆแล้วนั่นคือจุดอ,อันนั้นเลยท่านผู้ชมบนคำชนูดนะเด้อเนียมหิน่าวๆแล้วแล้วเขาก็ไปตามนี่เลยท่านผู้ชมตามที่เพื่อนเพ็รไว ไปแล้วตอนนี้เนาะมาตามสังงนูเลยเด้อไฟบอคยคือเมากับมาตามนี้ก็จะทึกเลยสัง่งูรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเข้ามาทวิตแนวใดแนวใดเนาะท่านผู้ชมวางนาดินคำชะโนดเพิ่นเขีน้นเด็กสั่งนูได้แปดชิว ยินดีต้อนรับนี่ดีหนึ่บัตรคิวจองออนไลน์ซึกษาซื้อเรือลีรตตีเร็กรตตรรอหวยจุดตรวจคุณภูมิร่างกายท่านผู้ชมงปรกันจันยุีก่